ค่ะต่อด้วย อี พี สองของวัดแห่งนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นโลงแก้วนะคะที่บรรจุศิลสังขารครั้งแรกของหลวงพ่อเกษม
เขมโก
เขมโกนะคะทุกคน
คุณป้าเมื่อกี้คุณป้าท่านเมื่อกี้บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเมื่อกี้นี้ ผมก็ไม่ได้ทราบประวัติเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่ผมก็ไม่รู้จักเพิ่งผ่านมาพอดีวัดอะไรนะ สันตินิคม
ใช่
ลำปางนะครับสวยมาก
มาได้นะคะทุกคนมามามาที่วัดแห่งนี้ได้นะคะความสวยสดงดงามมากๆเลยค่ะไปกันต่อเลยค่ะทุกคน นี่
หยุดก่อนก็ได้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาตัดต่อ
สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ สวยสวย นี่
ไปไปดูต่อกันก็ได้
ไปกันเลยจ้า คุณป้าบอกว่าสีภพอยู่ที่นี่นะคะ นี่ อันนี้โรงกำลังทำ อันนี้เขาบอกว่ากำลังทำโรงบรรจุ นี่
ยังเลย
อันนี้หนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือทำอะไรคะ
ลงจำปาใส่หลวงปู่
อ๋อ
อ๋อทำโรง
ทำไว้
ทำโรงจำปาใส่หลวงปู่
ทำไว้เลย
เออหนูขอถามคุณลุงหน่อยนะคะ อันนี้คือทำโรงจำปาไม้จำปา
ครับ
เพื่อว่าจะไปบรรจุ
ครับ
เอ่อศิลสังขารหลวงพ่อเกษม
ตอนตอนหลักของปู่
ของหลวงปู่วัดแห่งนี้ ชื่อชื่อหลวงปู่อะไรคะ
หลวงปู่เหรียญหลวงปู่สะอาดครับ
นี่
อ๋อ
หลวงปู่สะอาด
หลวงปู่สะอาด กุศลโต
นี่
อันนี้คือท่านมรณภาพแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้ว
ยังยังยัง
ยังท่านยังไม่
เอ้า
ยัง
ยังเหรอ
มรณภาพคุณป้าเขาบอกว่าท่านยังไม่ได้มรณภาพ
ยัง
อ้าวแล้วทำไมต้องทำลงไว้
แต่
ทำทำไว้ก่อน
อ้าว
ท่านสั่งให้ทำไว้ก่อน
เหรอ
เออทำไว้ก่อน
เหรอ
อันนี้ก็คือโรงไม้จำปานะคะ ทุกคนกำลังทำนะคะ
วัดสันตินิคม
ก็คือเพื่อว่าจะเอาไว้
บอกมามาจากไหนครับ
บรรจุ
ผมมาจากนวนครแถวตลาดไทยนะครับ นวนครปทุมธานีนะครับ
วัตจุบรรจุศีลสังขารของหลวงพ่อนะคะ แต่หลวงพ่อท่านยังไม่ เอ่อ มรณภาพนะคะ ทุกคนแต่ท่านสั่ง
ตอนนี้ท่านหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่
ให้ทำไว้ก่อนนะคะ
ไปละเอียดนะ
นี่
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้กราบ
ไปกราบได้
นี่นะคะ
ผมนำม
อ๋อ
อันนี้คือสามารถไปกราบท่านได้ไหม
ได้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 ต้องถามนะครับ
ได้ได้ได้เยอะนะเห็นรถรถจอดเยอะ
อ๋อตรงรถจอดเยอะ
รถจอดเยอะมันจะมี
อ่านก่อนลงไปเที่ยวคนขวัญอ่อนโรคหัวใจห้ามลงไปห้ามลงคนเดียวอย่าพาเด็กเล็กลงไป
ไป
ไหนอ่ะ
นี่ไงทางเข้าถือรองเท้า
คือเหรอ
เหยียบเลยเหรอ อุ้ยพี่โกะ เขาถอดรองเท้ากันนะ ไปเลยจ้า นี่ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่จุดหนึ่งนะคะ ไปลงนรกกัน เที่ยวชมนรกกัน นี่คือคนนำค่ะนี่
คืออย่างเนี้ย อุ้ย อุ้ย ไม่มี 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 โอเค อ่ะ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  ปะโตเมตังปริชีเวนาสุกโตจุตติตะเมตะนิพพานังสุกโตจุเตสาสุปะโตเมตังปริชีเวนาสุกโตจุติติตะเมตะนิพพานังสุกโตจุเตปะโตเมตังปริชีเวนาสุกโตจุติติตะเมตะนิพพานังสุกโตจุติสาธุ
อันนี้ก็คือ เที่ยวชมเมืองนรกนะคะทุกคนเนี่ย เป็นจำลองนะคะนี่
เมื่อกี้เราได้ไป ทักทายกับปู่ยมราชแล้วกับท่านสุวรรณสว่าง
อันนี้ก็ปีนต้นงิ้วนะคะผิดศีลข้อสาม
ใช่แล้ว
นี่
บายโดนหอกเสียบ อ้าวไหนหมาไม่มีหมาดำเหรอ
นี่ผิดศีลข้อสามนะคะ
ฮะ ไม่มีหมาดำเหรอ
อันนี้นรก
เอาแล้วอีกาล่ะ
อันนี้นรกอเวจี นี่
อุ้ยเอาไปจีข้าง
นี่
โอ้นี่หมา
นี่
นี่กระทะทองแดง
ใช่
ผิดศีลข้อห้า นี่อะไร วายเปรต ไหนอะไหนตกใจเลยอันนี้ต้องพูดปดแน่ๆเลยสิ่งข้อห้าไอ้สิ่งข้อสี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ
อืม นี่
โอ้ยโหยหวน นี่อะไรอ่ะสุราเมรยะมัชฌะปมาสถานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ อันนี้อะไรอ่ะฆ่าสัตว์แน่เลยเนี่ย
นี่
อันนี้ก็ฆ่าสัตว์เนี่ย ปาณาติบาต
นี่ ไป
อ้าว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 
ไปอีกชั้นหนึ่งขึ้นทีเนี้ย
สาธุ มาแล้วปู่
ไป
กลับแล้วปู่ ใช้กรรมหมดแล้วนะปู่จะขึ้นสวรรค์แล้ว เออ ใช้กรรมหมดแล้วทีนี้จะไปขึ้นสวรรค์แล้ว
พี่โก้มันต้องไปถือเอารองเท้านะ
เออ ถึงเท้าขึ้นขึ้นไปเหรอขึ้นไปทางนู้น
เออ เพราะว่ามันจะลงข้างล่างเลยทีเดียว ไป
อ้าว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 
อันนี้น่าจะเป็นชั้น ชั้นมนุษย์ใช่ไหม
อันนี้นรกเอออันนี้มนุษย์
ใช่สิ อันนี้มนุษย์
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปสวรรค์
อันนี้คือชั้นมนุษย์นะคะนี่ทุกคน นี่
อ่ะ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 ข้ารอเจ้าอยู่
ไป นู่นคนนำ
โอ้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 
นี่
โอ้ยปู่หยุดพูดได้แล้วปู่เหนื่อย ปโตเมตังปะรสีวินังสุกโตจุติจิตตะเมตตะนิพานังสุกโตจุติ เอาไปไหนต่อเขาบอกไปสี่ไหนต่อ
นี่ไง อันนี้
เขาบอกไปสี่ไหนต่อล่ะ
นี่ไงทางขึ้น
ไม่เนี่ยทางนี้คืออะไรอ่ะ พระธาตุอะไรสีชมพูนี่ไงแต่เขายังไม่มีพระเหรอเขาบอกให้มีพระธาตุสีชมพูเนี่ยที่ป้าผมบอกอ่ะ
เออ
นี่ไงนี่ไง เนี่ยพระธาตุสีชมพู
นี่ไง นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสวรรค์ นี่ภาพฝาผนังสวยค่ะทุกคน
นี่
นี่
นี่ได้เป็นพระอะไร สาธุสาธุพระแก้วมรกต
อืม
นี่ยังบอกพี่ว่าในมือฉันเราอยู่ว่า
ฮะ
มีพระแก้วมรกต
ใช่ นี่ นี่ อันนี้ภาพฝาผนัง นี่ อุ้ยสวยงามค่ะทุกคน นี่นี่
ไม่ได้บอกขนาดนี้ร้องพื้นด้วยนะ พื้นก็มี
เออ ใช่ พื้นยังมีเลยค่ะทุกคนนี่ นี่